หากย้อนไปช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคร่วมกันลงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดน่านและจังหวัดพิษณุโลกเพื่อพบปะสมาชิกพรรคโดยเมื่อแพทองธารมาถึงจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีได้นำคณะสสสุโขทัยและสสพิษณุโลกมาต้อนรับก่อนจะเดินทางต่อด้วยรถยนต์ไปยังสำนักงานพรรคเพื่อไทยสาขาอุตรดิตถ์หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าเหตุใดแพทองธารต้องเลือกจังหวัดอุตรดิตถ์และน่านก็เพราะสสของสองจังหวัดนี้ได้รับเลือกตั้งตั้งแต่เป็นของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยมาตลอดดังนั้นยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่มีพรรคก้าวไกลเป็นคู่แข่งสำคัญพรรคเพื่อไทยจึงต้องตรึงฐานเสียงเดิมเอาไว้แล้วเดินหน้าคะแนนความนิยมที่สูญเสียไปในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานสำหรับปัจจุบันสสอุตรดิตถ์3คนของเพื่อไทยประกอบด้วยกฤษณาศรีหลักษณ์วารุธศิริวัฒน์และระวีเล็กอุทัยซึ่งเป็นลูกชายของธนุศักดิ์เล็กอุทัยอดีตสสอุตรดิตถ์หลายสมัยนอกจากนี้หากประเมินผลการเลือกตั้งสสน่านในปี 2566 ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยถือว่ายังแข็งแกร่งทำให้ผลคะแนนทิ้งห่างผู้สมัครสสพรรคคู่แข่งอย่างก้าวไกลไปในหลายเขตแต่การบ้านข้อยากที่สุดในสนามเลือกตั้งของอุ๊งอิ๊งคือการทวงคืนพื้นที่เดิมสมัยพรรคไทยรักไทยในยุคทักษิณชินวัตรโดยเฉพาะสมรภูมิภาคกลางภาคตะวันตกและภาคตะวันออกที่สูญเสียไปจำนวนมากตั้งแต่การเลือกตั้งปี 2562 และ 2566 ที่สำคัญอดีตสสไทยรักไทยหรือเพื่อไทยหลายคนได้ย้ายไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ทำให้การเลือกสรวงศ์เทียนทองลูกชายเสนาะเทียนทองเป็นเลขาธิการพรรคก็สะท้อนว่าทักษิณจะไม่ทิ้งบ้านใหญ่โดยเฉพาะมีแผนที่จะดึงสสกลุ่มบ้านใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐและภูมิใจไทยกลับมาบ้านเก่าอีกครั้ง อย่างกรณีตระกูลสะสมทรัพย์กำลังเป็นที่จับตามองของนักสังเกตการณ์ทางการเมืองเนื่องจากการเลือกตั้ง2ครั้งที่ผ่านมาบ้านใหญ่นครปฐมเจอกระแสของพรรคก้าวไกลจนต้องสูญเสียที่มั่นการเมืองไปมากกว่า2เขตจริงๆแล้วบ้านใหญ่นครปฐมไม่คิดจะทิ้งพรรคเพื่อไทยหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกและเพื่อนร่วมรุ่นไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟนิกันตินครปฐมของตระกูลสะสมทรัพย์เมื่อปลายปี 2560 ทำให้บ้านใหญ่นครปฐมจึงเลือกหนทางประนีประนอมไม่กลับพรรคเพื่อไทยและไม่ไปพลังประชารัฐแต่ขอไปอยู่ชาติไทยพัฒนาแต่สถานการณ์ขณะนี้ได้เปลี่ยนไปไม่มี3 ป.ในกระดานการเมืองอนาคตของบ้านใหญ่สะสมทรัพย์จึงอยู่ที่การตัดสินใจของจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกอบจ.นครปฐมว่าจะเป็นอย่างไรท่ามกลางกระแสพรรคก้าวไกลมาแรงในหลายพื้นที่จังหวัดปริมณฑลทำให้ต้องติดตามว่าบ้านใหญ่นครปฐมจะย้ายกลับไปพรรคเพื่อไทยหรือไม่หรือกรณีการเมืองในจังหวัดปทุมธานีถือเป็นการบ้านของแพทองธารจะหลอมรวมบ้านใหญ่สีแดงเมืองปทุมให้เป็นหนึ่งเดียวได้อย่างไรเพราะอย่างที่รู้กันว่าเมื่อการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยปทุมธานีไม่มีความเป็นเอกภาพจึงพ่ายก้าวไกลไป6 เขตจากทั้งหมด7 เขต เป็นโจทย์แรกที่แพทองธารต้องเร่งเคลียร์ใจกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีกับบ้านใหญ่ปอนำโชคของนายกแป๊ะหรือสายันนกขำอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีให้กลับมาร่วมแรงร่วมใจกันสู้กับพรรคก้าวไกลอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีกรณีพรรคเพื่อไทยนนทบุรีที่มีนักการเมืองบ้านใหญ่ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐเช่นกันเมื่อฉลองเรี่ยวแรงอดีตสสนนทบุรีหอบภรรยาเจริญเรี่ยวแรงอดีตสสนนทบุรีไปอยู่พรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกับวันชัยเจริญนนทสิทธิ์อดีตสสนนทบุรีบ้านใหญ่บางบัวทองก็ออกจากพรรคเพื่อไทยมาอยู่ค่ายสีน้ำเงินเช่นกัน แต่ความแตกแยกของบ้านใหญ่บวกกับกระแสพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในขณะนั้นทำให้พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งกว่าสสนนทบุรียกจังหวัดก็เป็นสิ่งที่แพทองธารต้องเร่งเจรจากับบ้านใหญ่เมืองนนท์ให้ย้ายกลับมาอยู่เพื่อไทยเช่นกันดังนั้นยุทธศาสตร์ดึงบ้านใหญ่ไทยรักไทยคืนถิ่นกำลังเป็นโจทย์สำคัญไปถึงแพทองธารรับไม้สานภารกิจทักษิณกับเป้าหมายผนึกกำลังศิษย์เก่าจัดทัพพรรคเพื่อไทยเตรียมสู้กับพรรคก้าวไกลในวันข้างหน้าอีกครั้ง